ครับ
สวัสดีครับพบกับผมธนพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมายืนอยู่ในสวนทุเรียนครับอายุไม่มากเท่าไหร่โตเกินอายุครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนนี้ครับว่ามีการดูแลให้ ต้นทุเรียนเจริญเติบโตต่อเนื่องแบบนี้ได้อย่างไรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมไพศาลจัตตามาศครับ หมู่ที่1ตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวนทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
250 ต้นครับ
250ต้น
ครับผม
นะมีรุ่นเดียวเลยไหม
รุ่นเดียวกันครับ
พัน
พันหมอนทองครับ
หมอนทองนะตอนนี้ต้นทุเรียนของเราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ปี 9 เดือนครับ
1 ปี 9 เดือน
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันโตสมบูรณ์ขนาดนี้
ใช่ครับ ผมปลูกวันที่ 16 มิถุนายน 63 ครับ
เราจำได้แม่นเลยเนาะ
จำได้เพราะเป็นวันเกิดตรงนั้นจำได้ง่ายไง
เอาเราปลูกวันเกิดเราเพื่อที่จะได้เขาเรียกจำอายุเขาได้
ครับผม จำ อายุเขาได้
โอ้เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมฮะท่านผู้ชม แล้วมีคนมาทักไหมว่าทำไมต้นทุเรียนมันเหมือนกับว่ามันเกินอายุมันอ่ะ
มีคนมาทักเยอะครับเพราะว่าไม่เชื่ออายุปี 9 เดือนนะไม่เชื่อ
แต่แน่นอนว่าการปลูกทุเรียนมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะตอนเริ่มต้นเห็นบอกว่าติดปัญหาพอสมควรเล่าให้ฟังหน่อย
ติดปัญหาก็เดิมเนี่ยเป็นสวนยางพาราพ่นยางพาราแล้วก็มาปรับปรุงดินปลูกแล้วประสบปัญหาว่าทุเรียนไม่ค่อยเจริญเติบโตน่าจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อรา ในดิน
นะครับก็คือเชื้อราตกค้างมาจากสวนเดิมที่เป็นยางพารา
ยางพารา ครับ
ก็ทำให้รากเหมือนกับติดปัญหา
ใช่ครับ
น้องเชนเนาะ
ครับน้องเจ
นะครับน้องเชนมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4Tree
ครับผม
เริ่มใช้เมื่อไหร่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มใช้เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ใช้ 4Tree ทางใบ ฉีดพ่นทางใบทำให้ยอดเจริญเติบโตแตกใบสม่ำเสมอแตกยอดสม่ำเสมอ
ครับ แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของโฟทรอยเนี่ยเป็นโฟ ทรอยแล้วก็โฟเบก
อะมิโนแบ็ก
ผสมกันผสมฉีดลงบนดินเพื่อเป็นการปรับปรุงดินครับค่า
ผสมกัน ก็คือเสริม 4Tree ด้วยทางใบ
ทางใบ
แล้วก็โฟซอยแบ็ก ลงโคน
ลงโคนครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
มีการเปลี่ยนแปลงมันเจริญเติบโตสมบูรณ์ดี แตกกิ่งแตกยอดสม่ำเสมอ
นะครับแสดงว่ารากเดินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยอดก็มาอย่างนี้ครับใบมันเขียวสวยนะครับยอดต่อเนื่องเลยเนาะยอด
ต่อเนื่องมันต่อเนื่องเลยครับ
นะครับ นะครับ ทราบมาว่า น้าสารเนี่ยนะครับ อยากจะเขาเรียกปลอดภัยเนาะเพราะว่าใช้เคมีมาพอสมควร
ปลอดภัยครับ ใช้เคมีนะอันตรายต่อสุขภาพเพราะมันตกค้างแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทรอยผมไม่ต้องปิดจมูกเลย ผมคิดว่ามันปลอดภัยเพราะว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากใน
นะครับความสมบูรณ์การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็ได้ความปลอดภัยก็ได้สุดท้ายเลยต้นทุนลดไหมฮะ
ลดครับ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
เทียบจากตรงไหนอะไรยังไง
เทียบกับ ถ้าใช้เคมีเนี่ย ชุดหนึ่งเป็นพัน ถึง 3,000 แต่ถ้าใช้เนี่ยชุดหนึ่ง ไม่เกิน 2,000 บาท
แล้วก็สามารถใช้ได้นานกว่า
ใช้ได้นานเพราะว่าซองเนี่ย ใช้ ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ย
ครับ
ประมาณ 40-50 หม้อ
อืม
40 ถัง
เออพูดง่ายๆคือใช้ได้นานกว่า
ใช้ได้นานกว่า
นะครับ เอาถือว่าชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณน้าสารมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลทุเรียนที่โตเกินอายุครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณน้าสารมากเลยเนาะนะครับผมณัฐพงศ์มนทองเกษตรโลกลาไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ